สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเรื่องคณิตศาสตร์ที่ดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นการผจญภัยตามล่าหาสมบัติที่น่าตื่นเต้นกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่า บอกเลยว่างานนี้ต้องใช้ทั้งแผนที่พิเศษ แถมยังมีรหัสลับให้ไขปริศนากันด้วยนะ เอาล่ะ ก่อนจะไปลุยกันเนี่ย เรามาทำความเข้าใจภารกิจลับของเรากันก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าภารกิจนี้มันท้าทายกว่าที่คิดนะครับ ภารกิจของเราก็คือ ตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่โดยใช้แค่แผนที่รหัสเท่านั้น ย้ำว่าแค่แผนที่รหัส คือมันไม่ใช่แค่การล่าสมบัติธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือบททดสอบความแม่นยำและการถอดรหัสของเราเลยล่ะ พลาดนิดเดียวเนี่ยอาจจะหาไม่เจอเลยก็ได้ เอาละครับมาถึงขั้นตอนสำคัญ การถอดรหัสแผนที่ เจ้านี่แหละครับ คือเครื่องมือชิ้นเดียวที่จะนำทางเราไปสู่ขุมทรัพย์ได้ และนี่ก็คือแผนที่ของเราครับ เรียกว่าระนาบพิกัด ดูเผินๆอาจจะเหมือนตารางธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือเครื่องมือสุดเจ๋งที่ช่วยให้เราหาตำแหน่งของอะไรก็ได้บนโลกนี้ ได้อย่างแม่นยำแบบเป๊ะๆเลยล่ะครับ หัวใจของแผนที่นี้ก็คือเส้นทางหลัก สอง เส้นที่ลากมาตัดกันนี่แหละครับ จนเกิดเป็นตารางขึ้นมา เส้นแรกเลยนะ คือเส้นแนวนอน หรือที่เราเรียกว่าแกน x ลองนึกภาพเส้นขอบฟ้าดูครับ แบบนั้นเลย ส่วนอีกเส้นก็คือเส้นแนวตั้งหรือแกน y อันนี้ก็นึกถึงเส้นที่ลากจากพื้นดินขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ แน่นอนว่าการเดินทางทุกครั้งต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ บนแผนที่ของเราก็เหมือนกัน จุดสตาร์ทเนี่ยเราเรียกว่าจุดกำเนิดหรือ Origin มันก็คือ จุดที่แกน x กับแกน y มาตัดกันเป๊ะๆเลย ซึ่งพิกัดของมันก็คือ ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองครับ โอเค พอเรารู้จักแผนที่ของเราดีแล้ว ก็ถึงเวลามาเรียนรู้วิธีอ่านพิกัดลับ ซึ่งเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญที่จะพาเราไปหาสมบัติกันแล้วครับ เบาะแสที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นลายแทงธรรมดานะครับ แต่มันถูกเขียนเอาไว้ในรูปแบบของรหัสลับ ซึ่งรหัสนี้แหละครับที่จะบอกทิศทางให้เราแบบเป๊ะๆ ไม่มีทางพลาดเลย เจ้ารหัสลับที่ว่าเนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆว่าคู่อันดับครับ ง่ายๆเลย มันคือตัวเลข สอง ตัวที่เขียนอยู่ในวงเล็บแบบนี้ A B ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือน จี พี เอส เลยครับ คือบอกตำแหน่งที่แน่นอนของจุดจุดหนึ่งบนแผนที่ของเราได้เสมอ ทีนี้วิธีอ่านรหัส A B มันมีกฎเหล็กอยู่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือลำดับครับ ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะว่า ตัวเลขตัวแรกบอกให้เราเดินไปตามแนวนอน หรือแกน x ก่อนเสมอ แล้วค่อยตัวเลขตัวที่ สอง ที่จะบอกให้เราเดินไปตามแนวตั้ง หรือแกน y ทีหลังครับ แนวนอนก่อนแล้วค่อยแนวตั้งจำไว้นะครับ เอาละครับ ทฤษฎีพอแล้วมาถึงส่วนที่สนุกที่สุดกันดีกว่า เรามาลองใช้เบาะแสแรกเพื่อลงมือปฏิบัติจริงกันเลย และนี่คือรหัสลับแรกของเราครับ สี่ ห้า เอาล่ะ ได้รหัสมาแล้ว ทีนี้ก็มาทำตามขั้นตอนที่เราเรียนรู้กันมาเป๊ะๆเลยดีกว่า มาดูกันว่ามันจะพาเราไปเจอกับอะไร กฎข้อแรกจำได้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม เราต้องเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทของเราเสมอ นั่นก็คือ จุดกำเนิด ศูนย์ ศูนย์ ครับ โอเค จากจุดกำเนิดนะ เรามาดูรหัสตัวแรกกันคือเลข สี่ ใช่ไหมครับ แปลว่าเราต้องเดินไปตามแนวนอนหรือแกน x ไปด้านขวา สี่ ช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุดตรงนี้ก่อน ต่อไปจากจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้มาดูรหัสตัวที่ สอง กัน งั้นก็คือเลข ห้า แปลว่าคราวนี้เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนตามแนวตั้งหรือแกน y ไปอีก ห้า ช่องครับ เอาละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเจอแล้ว X mark the spot เราเจอตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วครับ เห็นไหมครับว่าตัวเลขแค่ สอง ตัวเนี่ย มันนำทางเรามายังจุดหมายที่แม่นยำแค่จุดเดียวบนแผนที่ได้ยังไง ในที่สุดเราก็เดินตามแผนที่และถอดรหัสพิกัดลับได้สำเร็จ และนั่นก็หมายความว่า ขุมทรัพย์อยู่ตรงหน้าเราแล้ว ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ Mission accomplished สุดยอดไปเลยครับ เห็นไหมว่าแค่เราเข้าใจระบบของมันเนี่ย การเดินทางตามแผนที่และค้นหาสมบัติก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เรามาสรุปกุญแจสำคัญที่เราปลดล็อกกันในวันนี้ดีกว่าครับ อย่างแรกเลยระนาบพิกัดก็คือแผนที่ของเรา แกน x คือเส้นทางแนวนอน แกน y คือเส้นทางแนวตั้ง จุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือจุดกำเนิด ศูนย์ กับ ศูนย์ และที่สำคัญที่สุด คู่อันดับ x กับ y ก็คือรหัสลับที่ใช้ไขปริศนาตำแหน่งของทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองครับ แต่เชื่อไหมครับว่านี่เป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเองนะ ทักษะการอ่านแผนที่พิกัดเนี่ย มันเหมือนกับเราได้กุญแจดอกสำคัญมาเลย ที่จะเอาไปไขประตูสู่โลกคณิตศาสตร์อื่น ๆ ที่น่าตื่นเต้นได้อีกนับไม่ถ้วน และทีนี้พอเราอ่านแผนที่พวกนี้เป็นแล้ว การผจญภัยครั้งต่อไปในโลกคณิตศาสตร์จะพาเราไปเจอกับอะไรอีกบ้างนะ